สวัสดีค่ะ มาเก็บ watercress อีกแล้ว มาครั้งเนี้ยค่ะ รกมากเลย ดูสิ ป่าข้างในค่ะ รกมากเลยอ่ะ watercress เริ่มออกดอกแล้ว น้ำ น้ำเยอะวันนี้ หาที่ยืนก่อน ลูกสาวให้เวลาครึ่งชั่วโมง แต่จะมีหอยตัวเล็กๆค่ะ ดี ได้ล้างน้ำ เห็นไหมคะว่ายิ่งเก็บยิ่งแตก ถ้าคราวที่แล้วไม่ได้มาเก็บเนี่ย วันนี้ watercress จะแกรน เนี่ย ล้างน้ำ ให้ หอยหลุดออกไป เนี่ย แก่แล้วอันเนี้ย ออกดอกเร็วมาก เก็บเสร็จก็จะขึ้นไปดูลีก ลีกบนเขาค่ะ โอ้ ออกดอกเห็นไหมเนี่ย ยาวเป็นศอกเลย นั่นไงคะหอย หอยตัวเล็กๆ ไม่ ไม่กล้าที่จะเอาไปแช่น้ำนี่เนี่ย หอยค่ะ สะบัดให้หลุดตรงนี้ดีกว่า โอ้ย อุ้ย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 เกือบ มันยืนไม่ถนัดค่ะ แช่น้ำ ล้างน้ำ ล้างตรงนี้ก่อน ล้นกำมือ เห็นไหมคะเนี่ย ยาว ยาว เมื่อกี้ ถามเพื่อนลูกสาวบอกว่า พ่อแม่เธอไปเก็บเห็ดโมเรลหรือยัง เขาบอกว่าไปมาแล้ว ฉันเสียใจด้วยนะ ที่ เธอไปด้วยไม่ได้ไปด้วย ปีหน้ายังมียังมีอีกเลยบอกโหเธอไม่ต้องพูดถึงอนาคตเลย <laughs> เขาบอกว่า ปีนี้เป็น เป็นปีที่เห็ดโมเรลเยอะมากเขาว่าอย่างเงี้ย โมโหเลยค่ะ พอฟังเขาพูดแล้ว โมโห เหมือนกับเขาให้ความหวังไงคะ เฮ้ยทำไมจะเก็บตรงนั้นได้เนี่ย นั่นน่ะ จุ่มน้ำ เก็บด้านนี้ก่อน ขอโทษนะคะ ภาพมันไม่นิ่ง อึ๊บ โอ้ยขา เหยียบอยู่ก้อนหินขาสั่นเลย อะจุ่ม น้ำเย็นเย็น น้ำเย็นมาก ผักชีล้อมออกดอกแล้วค่ะ มาครั้งเนี้ย อุ้ย หอยปลาหล่นอยู่ที่หลังรองเท้า อ๋อ เอ๊ะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะจะ จะขยับไปตรงนั้น อึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมเห็นไหมรองเท้าเปียกเลยค่ะ อุ้ย รองเท้าเปียกเลย แล้วจะเดินได้ไหมเนี่ย โอ้ เปียกเลยค่ะ อุ้ย เอาไว้มีเวลาค่ะจะจะพาไปเก็บที่อีกเมืองหนึ่งที่บอกว่าเยอะมากค่ะเยอะ อื้อหือเต็มคลองเลยค่ะ โหรองเท้าเปียกเลยเมื่อกี้ <sighs> นี่ออกดอกเห็นไหม นี่ นี่ค่ะก้านยาว สะบัด สะบัดให้ ให้หอยหลุดออกไป Watercress ไม่ได้เกิดอยู่ทุกเมืองนะคะ มันแปลก ทั้งๆที่ มันปลูกง่ายมากค่ะ โอ้โห สี สีแป๊ดเลย เที่ยงเวลาเที่ยงกว่า นั่นน่ะ หอยตัวเล็กๆเยอะมาก เนี่ย เดี๋ยวจะหล่น เนี่ยค่ะ โหแล้วทำไม ยอมเปียกเลยหรือ วางไว้ตรงนี้ก่อน น่าจะเก็บตรงนี้ โหเปียกเลยเมื่อกี้ค่ะ เนี่ยแก่แล้ว เนี่ย โหอันนี้ อันนี้แก่เลยค่ะ แล้วดูหอย อืม แก่ไปโหอันนี้แก่ โอ้ยลืมขอท่านเจ้าที่เจ้าทางขอเก็บผักนะคะ โอ้ คงเก็บเท่านี้แหละค่ะเพราะว่าพวกเราจะต้องไปที่อื่น หูรกมากเลย รกมาก นี่ค่ะวางไว้ตรงนี้ อ่ะ นี่ หอบใหญ่เลย นี่ใช่ ที่เรียกสะเดาหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ปึ๊บ แล้วกันนะคะมาเจอยอดเนี้ยงามเก็บสักหน่อย โอ้ อุ้ยยอดนั้นก็ยังไม่ได้เก็บ นี่ เนี่ย นู่นนะคะ ไปโยนไปรวมไว้ตรงนั้นอ้าว เนี่ย ยัง โยน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ อืมน่าจะไปยังไงเนี่ย อึ๊บ เก็บไว้ครั้งต่อไปจะได้เป็นยอดอ่อนๆ เนี่ยค่ะ นู่นน่ะที่เก็บ ใครหาที่เดิน โหเย็นเย็นค่ะ น้ำสปริงเย็นมาก เนี่ยมันจะเป็นตัวแบบเนี้ยค่ะ หอยตัวเล็กๆแบบเนี้ย ดอกไม้ ดอกไม้ป่าสวยสวยนั่นค่ะ โอ้ มองไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ